เคยสงสัยไหมว่ารักคืออะไร ผมก็เคย จนกระทั่งวันนั้น วันที่ฝนพรำ ผมกำลังนั่งหลบฝนอยู่ในร้านกาแฟเล็กๆ แห่งหนึ่ง จู่ๆ เธอก็เดินเข้ามา เธอเปียกปอนไปหมด แต่รอยยิ้มของเธอกลับสดใสราวกับแสงอาทิตย์หลังฝน ผมจำได้ว่า ตอนนั้นผมคิดแค่ว่า คนอะไรสวยชะมัด ผมรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี เข้าไปถามเธอว่า คุณ คุณไม่เป็นไรใช่ไหมครับ เธอหันมายิ้มให้ผม แล้วตอบว่า สบายมากค่ะ ขอบคุณนะคะ เราคุยกันเรื่องสัพเพเหระ เรื่องหนัง เรื่องเพลง เรื่องหนังสือที่ชอบ และที่สำคัญเราคุยกันเรื่องความฝันของกันและกัน ผมรู้สึกเหมือนรู้จักเธอมานานแสนนาน ทั้งที่เราเพิ่งเจอกัน หลังจากวันนั้นเราเจอกันบ่อยขึ้น เราไปเดินเล่นในสวนสาธารณะ ไปกินข้าว ไปดูหนัง และทุกครั้งที่อยู่ด้วยกัน ผมรู้สึกว่าโลกมันสดใสขึ้น เธอทำให้ผมกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะฝัน กล้าที่จะรัก วันหนึ่งผมถามเธอว่าทำไมถึงชอบผม เธอยิ้มแล้วตอบว่า เพราะว่าอยู่กับคุณรู้สึกสบายใจ รู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน ผมเข้าใจแล้ว รักไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีๆ ที่มีให้กัน แต่คือความสบายใจ ความเข้าใจ และการยอมรับในตัวตนของกันและกัน รักคือการที่เราเป็นตัวเองได้อย่างเต็มที่เมื่ออยู่กับใครสักคน และรู้ว่าเขาจะไม่มีวันทิ้งเราไปไหน รักคือการเดินทางร่วมกัน การเติบโตไปด้วยกัน และการสร้างความทรงจำดีๆ ไปด้วยกัน รักก็คือการที่ผมพบเธอในวันฝนพรำวันนั้นนั่นแหละครับ